สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดต ช่องวิถีเกษตรกันอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมการเลี้ยงไก่นะครับ รอบนี้ก็ จะเอาไก่แจ้กับไก่ซิลกี้02นะครับ มารวมไว้ที่ นะครับ เล้าหลักนะครับก็คือ5เล้านะ เนื่องจากว่าตอนนี้ไก่มันก็เหลือไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะไก่แจ้นี่ก็ เริ่มไข่แล้วแล้วก็มีไม่กี่ตัวครับ ก็ เอามาไว้รวมกันก็จะสะดวกในการดูแลหน่อย เพราะช่วงที่ผ่านมารอบที่แล้วย้ายไปก็เพราะว่า หนึ่งในสาเหตุหลักก็คือ มันเยอะก็ แบ่งไปนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นก็ไก่ที่อยู่ในโซนนี้ก็เยอะครับทั้งไก่ ตอกแล้วก็ไก่ ไข่นะครับ หรือไก่โลดนะมีจำนวนเยอะ แต่ตอนนี้ไก่ตอกก็เหลือแค่5ตัว ไก่ไข่ก็เหลือแค่14 13ตัวนะครับ หลังจากที่หมากัดไปก็เหลือ13ตัว ตอนนี้เราก็เลยจะมาปรับปรุงนะครับ ก็คือเอามาไว้โซนเดียวกันแล้วก็ สวนวิถีเกษตรแปลง2ก็จะปรับปรุงใหม่ก็คือ จะเอามะละกอปลูกนะครับ แล้วก็ปรับปรุงด้านข้างก็คือปลูกมะละกอ แล้วก็ผสมผสานกับ ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ในช่วงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 นะก็จะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1ของ ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา เตรียมการพัฒนานะครับ ก็คือย้ายไก่มา ไว้ส่วนนี้ทั้งหมด แล้วพรุ่งนี้เราก็จะทำการ ไปตัดหญ้าแปลง สวนวิถีเกษตรแปลง2นะครับ ดูแล ใหม่อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีฝรั่งต้องได้เก็บ อีกนะครับ ในส่วนนู้นเพราะว่า ห่อไว้รอบที่แล้วแล้ว พอประมาณนะครับ ก็เห็น มี ผล หลายผลเริ่ม แก่จัดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็น่าจะได้ย้าย2รอบนะครับ เนื่องจากว่ามี3กรง กรงไก่แจ้กรงหนึ่งก็คือ น่าจะได้มาอยู่รวมกับไก่แจ้ อีกกรงนั้นจะเอามารวมกับไก่ตอกนะครับ พร้อมกับไก่ซิลกี้ เพราะว่า พื้นที่ในโซนไก่ตอกมันกว้างเกินไปนะครับ ก็ แบ่งมาไว้ น่าจะเลี้ยงรวมกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะต้องดู สังเกตดูเป็น วันๆดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนนึงนะครับ ที่เลี้ยงไว้รอบที่แล้ว แล้วก็ ด้านใต้นี่มัน ไม่สามารถขังไก่ได้เพราะว่า มัน ประตูมันไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้เราก็ จะมาทำการย้ายทั้ง3ชุดนั้นนะครับ ไปรวมฝูงเนื่องจากว่าตรงสุดนั้นนะ พื้นที่มันว่างอยู่พอดี เราก็จะ ทำการย้ายพอดีก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องวิถีเกษตรได้ดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน ที่หลายๆตัวเนี่ยก็น่าจะไปอยู่กับไก่ตอกนะครับ เพราะไก่ตอกมี5ตัวเท่านั้น ชุดนี้ตัวแม่เยอะหน่อยน่าจะไปอยู่กับเล้า4นะครับ ส่วน ซิลกี้แล้วนะครับซิลกี้เนี่ยก็น่าจะอยู่กับไก่ตอกเพราะว่า น่าจะเข้ากันได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะครับ เป็นวันสิ้นปีพอดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดต ตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ